แทนแทนมาแล้วครับ วันนี้มารีวิวไดโนเสาร์วัวควายช้าง แล้วก็ไดโนเสาร์สองหัวด้วยนี่มาดูเลยครับตัวแรกนี่ครับเป็นไงล่ะ ไดโนเสาร์นะครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับไทแรนโนซอรัสนั่นเองเฮ้ยมีอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร
ทรายมหัศจรรย์
ไม้หัศจรรย์หูต้องใช้รถแมคโครตักใช่ไหม ไหนไหนแล้วลองไปตักใส่คันนู้นตักใส่คันนู้น มีรถแมคโครมาให้น้องๆดูด้วยนี่ตักใส่ที่ตักใส่ นี่ฟู
มันจะล่วงก่อนไหมเนี่ย
ดนะต้องใช้มือช่วยนะครับ ต้องใช้มือช่วย มาต่อไปเดี๋ยวจะเปิดไดโนเสาร์ให้ดูนี่อันนี้ไดโนเสาร์อะไร
และในจะได้ไปบอกว่า
ว้าวหกหมดเลยอ่ะเปิดสินี่ไดโนเสาร์สองหัววิ่งช้าๆนี่พี่วัว เอาช้างช้างช้าง
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือก่อน
นี่ทีเล็กไทแรนโนซอรัส นะ
ทำหกลูก
นี่ดูช้างครับ ช้างมีไฟ100 บาทนะครับ ไป
ต่อไหม
นี่อันนี้ควาย
โอ้ย
Buffalo
ฟ้า
ไป โหดูสิวิ่งกันต้วมเตี้ยมเป็นสวนสัตว์ไปเลยนะเนี่ย ดูสิ เต็มไปหมดเลยวัวควายช้างเนี่ย นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย